ซื้อเสื้อมา แล้วกระดุมอ่ะ มันหลุด ก็เลยให้เด็กไปเปลี่ยนก็ยอมเปลี่ยนให้ เสื้อเขาประจำ ซื้อหลายหลายปีแล้ว ยอมเปลี่ยนให้ อันนี้ หมูกระทะแปะยิ้มที่อยู่ที่วันก็เอากระเช้ามาให้ อันนี้น้ำมะพร้าว วันนั้นบุมมี่ ซื้อทุเรียนจากเขาสิบโลช่วยเขาอุดหนุนวันที่หนึ่ง แล้วก็ โอ้ย เชอรี่ยังอยู่ข้างบนเลย เชอรี่มะพร้าวสิบลูกเชอรี่สองโลแล้วก็ส้มอีกยี่สิบห้าโล เนี่ยไว้ลูกน้องปั่นไว้กินน้ำมะพร้าวปั่น อันนี้ กินข้าวไม่ลง เขาบอกว่าผู้ชายขี้เหนียว ผู้หญิงเราไม่ชอบ ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน กินเงินเดือนจากกรุงศรีไง แล้วไม่มีเงิน แล้วขี้เหนียว นางเลยไม่ชอบ อยากได้ผัวแบบ เปย์อันนี้ไม่เปย์ ผู้ชายขี้เหนียวไง ไม่เคยเปย์อะไรเลย นางเลยไม่ชอบนางอยากได้ผัวแบบ สายเปย์ ผัวฉันก็เหี้ย ผัวฉันก็ไม่เปย์ ขี้เหนียว เทศกาลต่างๆไม่เคยให้อะไรฉันเลยนะ ผัวฉันเนี่ย ขี้เหนียวไม่เปย์เหี้ยอะไรเลย ปีใหม่ก็ไม่มีให้อะไรฉัน ตรุษจีนก็ไม่เคยให้อะไรกู วาเลนไทน์ก็ไม่เคยให้อะไรกู สงกรานต์ก็ไม่เคยให้อะไรกู มีแต่วันแม่ ซื้อพวงมาลัยมากราบตีนกู ผัวกูอ่ะ วันแม่ซื้อพวงมาลัยมากราบตีนกู แล้วมันบอกกูว่าเทิดทูนเหนือแม่ <laughs> สรุปแล้วกูเป็นเมียหรือเป็นแม่วะเนี่ย วันแม่พวงมาลัยพวงใหญ่เลยซื้อมา พวงนึงต้องหกร้อย แล้วก็มาคุกเข่ากราบตีนกูบอกว่าเทิดทูน เหมือนแม่ สรุปแล้วเป็นผัวแล้วเป็นแม่วะ อืม วันนี้ชูวิทย์ก็เอาเอาเอาคนมาแฉอีกชูวิทย์ แฉข้ามปี <laughs> เดี๋ยวสี่โมงเย็นจะเข้าไปดูสับประเด็น เพราะว่า เคนโด เคนโดเข้าไป ไปค้นไปถ่ายเอกสารอะไรที่ หงทอง รายการสับประเด็น พี พี ที วี ดิจิตอลช่องสามหก อ้ำเขาเลยเลิกเขารำคาญ ขี้เหนียว เพราะว่าเป็นกงสีรับเงินเดือนไง ก็เหมือนผัวฉันน่ะไม่เคยให้อะไรกูเลยมีแต่วันแม่น่ะ ซื้อพวงมาลัยพวงเท่านี้เลยนะลงทุนหกร้อยบาท แล้วก็มาคุกเข่ากราบตีนกู แล้วบอกเทิดทูนเหมือนแม่ ผัวขี้เหนียวไง
ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอครับ หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอครับ หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป
อะไรบอก เมื่อไรมันจะมาคุกเข่าเขาก็แต่งงานบอกเร็วๆนี้ พูดอย่างนี้แต่ว่าแม่ จะทนเหม็นขี้ควายขี้วัวได้หรือเปล่าไอ้เหี้ย พอมันพูดอย่างนี้กูก็ต้องเลิกกับมันเลยเพราะกูกูเหม็นขี้วัวขี้ควายกูเกลียดสัตว์กูไม่ได้เป็นคนรักสัตว์ ถ้ามีผัวแล้วต้องไปดมขี้วัวขี้ควายกูสู้อยู่เป็นโสดดีกว่า อันนี้ แวนแวนเคลียร์ชัด บอกว่า มือที่สามหรือเปล่า ผู้ชายขี้เหนียว ไม่ยอมเปย์ ตลอดห้าปีที่คบกันมีแต่ให้ดอกไม้ <laughs> แหวนเพชรก็ไม่ยอมให้อย่างเงี้ย เออ แล้วพี่เอสุภชัยเขาเขารักอ้ำ เห็นแบบเขาเล่นกับเมา ในกระเป๋ามีกี่แสนก็ให้อ้ำหมดเลย อ้ำเขารวย เขามีเงินเป็นพันล้านเลย ความรักบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากผู้ชายหรอก แต่ผู้ชาย บางครั้งเขาก็ต้องการ หนึ่งเยสองมีลูกให้เขา หนึ่งได้เยสองมีลูก เพราะบางทีความดังของผู้หญิงก็ไม่สามารถทำให้เขามีความสุขได้ไง เพราะเขาอยากมีลูกเขาอยากจะเย เขาอยากจะมีชีวิตครอบครัว ที่มีลูก
เรียกว่ากระจ่างแจ้งทุกฝ่ายแล้วค่ะสำหรับประเด็นความสัมพันธ์ของซุปตาสาวอั้มพัชราภา
ถ้า ถ้าไม่อยากมีไม่อยากมีผัวก็ก็อยู่คนเดียวไปตลอดชีวิต ก็ไม่ต้องมีลูกเพราะว่าอ้ำเขารักหมา อ้ำมีเงินเป็นพันล้าน อ้ำอ้ำรักงานมากกว่าผู้ ก็โอเคก็เลือกทางที่ที่อ้ำ รักเพราะอ้ำมีพ่อแม่ที่อบอุ่น มีพ่อแม่ที่บ้านอบอุ่นมีหมาเป็นลูกเป็นสิบตัวน่ารักน่ารัก มีเงินเป็นพันล้านไม่ต้องอาศัยพึ่งใคร มีธุรกิจทำ ก็ไม่ต้องไปไปสนใจ อ้าวเคนโดบุกหงทองอีกแล้วเหรอ <laughs> นี่นี่เคนโดบุกหงทองนี่ เคนโดนี่ก็เพิ่งรับรางวัลมานะ เพิ่งรับรางวัลมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่โมงเย็นเราจะตัดตัดข้าวสดให้ดูเลยนะ เคนโดเคนโด สรุปยอด เจ็ดวันอันตรายตายสามร้อยสิบเจ็ดราย